สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามเนี่ยของแพลตฟอร์ม tiktok นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีบัญชี tiktok นะครับแล้วมียอดผู้ติดตามน้อยนะครับแล้วอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามเนี่ยก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ km-social.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานนะครับก็คลิกมาที่สมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานกันให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลตรงนี้ยุ่งยากนะครับก็สามารถลงชื่อสมัครใช้นะครับด้วย Google ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ km-social.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับแล้วยังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้มาที่เมนูเติมเงินก่อนเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมี2ช่องทางให้เราเลือกใช้นะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับอันนี้ใช้ได้ทุกธนาคารกันเลยนะครับคุณผู้ชมก็แค่ใส่ยอดจำนวนเงินนะครับที่ต้องการจะเติมเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดจ่ายตรงนี้นะครับก็จะขึ้น QR Code มาให้เราสแกนกันแบบนี้แล้วนะครับ แล้วต่อมานะครับช่องทางที่2ก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ ในช่องทางนี้นะครับก็สามารถเติมได้ถึง2สกุลเงินกันเลยนะครับก็จะมีเงินไทยกับดอลลาร์นะครับตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับ และในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นแล้วก็เติมเงินกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ TikTok Instagram YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยผู้ชมก็เลื่อนมาที่ TikTok เลยนะครับ วันนี้เราจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับผู้ชมก็เลือกมาที่เพิ่มผู้ติดตามตัวนี้เลยนะครับ เราก็มาดูที่บริการกันต่อเลยนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการให้เราเลือกใช้เนี่ยก็จะมี rate ราคานะครับที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ละบริการแล้วก็จะมีความเร็วนะครับของบริการที่แตกต่างกันนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวแรกตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นตัวแนะนำนะครับก็เลือกเข้าไปนี่ครับ พอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างตัวนี้จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ ตรงนี้นะครับก็แนะนำนะครับให้ผู้ชมอ่านตรงหมายเหตุกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่หน้าโปรไฟล์นะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์นะครับด้านบนตรงนี้เลยนะครับของหน้าโปรไฟล์เรานะครับ แล้วก็นำมาวางนะครับ ในส่วนจำนวนนะครับเขาบอกขั้นต่ำมาที่ 10นะครับถึง100,000นะครับ1 ล้านนะครับขออภัยด้วยนะครับก็คุณผู้ชมก็ใส่ไปได้เลยนะครับว่าต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามไปเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะใส่ไปที่100กันเลยนะครับแล้วก็กดส่งตรงนี้นะครับ พอเรากดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับหน้าโปรไฟล์ที่เราใส่เข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับก็แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คลิงก์ของตัวเองดูด้วยนะครับว่าลิงก์หน้าโปรไฟล์ถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าลิงก์หน้าโปรไฟล์ไม่ถูกต้องนะครับยอดผู้ติดตามจะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้ก็ต้องเช็คกันให้ดีๆนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็ปริมาณที่เราใส่เข้าไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ากำลังประมวลผลนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ประมวลผลนะครับก่อนที่จะกลับไปดูนะครับยอดผู้ติดตามใน TikTok ของเรานะครับ ผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์กันก่อนเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์หรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูนะครับติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ ในเมนูติดต่อแอดมินนะครับก็จะมีให้เราเลือกหมวดหมู่นะครับว่าเราต้องการจะแจ้งปัญหาเกี่ยวกับหมวดหมู่ใดนะครับก็เลือกเข้าไปเลยนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องการจะแจ้งปัญหาอะไรนะครับตรงนี้ก็จะมีให้เลือกอีกทีนะครับก็เลือกเข้าไปเลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนเลขออเดอร์ตรงนี้นะครับก็ให้นำเลขออเดอร์ที่เราสั่งซื้อไปแล้วมีปัญหานะครับก็นำมาใส่ตรงช่องนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความแจ้งกับแอดมินกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับมีไฟล์รูปภาพหรือว่าไฟล์หลักฐานอะไรนะครับที่อยากจะแนบไปเนี่ยก็คลิกตรงนี้นะครับเพื่อแนบไฟล์ไปได้นี่ครับ แล้วก็กดส่งตัวกันให้เรียบร้อยเลยนี่ครับ ต่อมาเนี่ยครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้ว ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับแล้วอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นี่ครับ ก็กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาจะมีลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับเพื่อแชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับ ที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 3% กันด้วยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่เมนู refund ตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูนี้นะครับก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์นะครับที่เรายกเลิกมานะครับ โดยที่เขาจะขึ้นเงินนะครับเข้า user ให้เราตรงนี้เลยนะครับก็จะมีเงินเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีรายละเอียดนะครับ ของออเดอร์ที่ยกเลิกนะครับให้เราดูด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดผู้ติดตามนะครับอยู่ที่ 42 คนนะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับดูว่ายอดผู้ติดตามเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้นะครับยอดผู้ติดตามของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง 142 ผู้ติดตามกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับบริการนี้นะครับก็สามารถใช้ตามผมได้เลยนะครับแต่ถ้าได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปนะครับก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ